ก็คือเราต้องเรียก Big Bear มาตรงนี้ก่อนนะนี่เนี่ยมาที่หน้าบ้าน Big Bear นะครับ Big Bear ก็ จะชวนเรานะครับนี่เอาเดี๋ยวบิ๊กบิ๊กบิ๊ก เฮ้ยบิ๊ก สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กับเกม จี ที เอ San นะครับและหลายคนอาจยังไม่รู้นะครับว่าเกม จี ที เอ San เราสามารถที่จะเรียก Big Bear Bear Big ไปเที่ยวเล่นได้นะครับทุกคนนะเอาเดี๋ยวข้างนอกนี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย แก๊งม่วงมาวะทุกคนตอนนี้ แก๊งเขียวของเรากำลังวุ่นอยู่นะครับเอางานเข้าแล้วปืนกูหายไปไหนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมจะไปหา Big Bear ก่อนทุกคนน่าจะเอาอยู่แล้วเนี่ย bye bye นะทุกคนเลยอืมก็เอารถออกมาก่อนแล้วกันนะนี่ เรานี่เสกรถออกมาเลยนะครับเอารถอะไรดีเนี่ยอืม เซตหนึ่ง มีสะมีซ่า นี่คันนี้เลยครับทุกคนโหโคตรเท่ว่ะเข้ากับธีมสุดๆเลยนะครับป่ะ เดี๋ยวเราจะไปหา Big Bear นะครับ นี่ตอนนี้เพื่อนของเราเอาอยู่นะครับแต่เหลืออีกคนนึงว่ะแหม มันหมั่นเคี้ยวมากเลยนะครับขอจัดการไอ้แก๊งม่วงคนนี้ก่อน มายืนทำอะไรแถวนี้เนี่ยนี่โดนเข้าให้ แล้วก็ต้องช่วยแบ่งเบาภาระเพื่อนด้วยนะครับนี่เป็นหัวหน้าแก๊งแล้ว <laughs> ต่อไปครับไปหา Big Bear นะครับ Big Bear อยู่ไหนวะเนี่ยอ้าวผมลืมแล้ว <laughs> Big Bear นี่บ้านมันอยู่ไหนนะครับเออในคลิปนี้เดี๋ยวจะบอกบ้านของ Big Bear ด้วยนะครับว่า Big Bear นี่มันทำงานอยู่ไหนนะ ทำงานหรือบ้านมันอยู่ไหนวะบ้านมันอยู่ไหนทุกคนบ้าน ไปดูบ้านของ Big Bear ครับที่จริงแล้ว Big Bear ก็คือ บ้านหลังนี้นะครับแสดงว่ามันเป็นลูกเจ้าของร้าน barber salon ใช่ไหมเนี่ยอืมขนาดนั้นเชียวนะครับอ้าว รถติดเลยอ้าวนี่ไง Big Bear เพื่อนรัก เอา Big Bear เพื่อนรักแกมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย มายืนกลางถนนตอนไหนวะเนี่ยเมื่อกี้เรามองไม่เห็นนะนะเดี๋ยวเขายิงกันอยู่เว้ย ก็คือเราต้องเรียก Big Bear มาตรงนี้ก่อนนะนี่เนี่ยมาที่หน้าบ้าน Big Bear นะครับ Big Bear ก็ จะชวนเรานะครับนี่เอาเดี๋ยวบิ๊กบิ๊กบิ๊ก เฮ้ยบิ๊ก เอา Big Bear เพื่อนรักกูตายซะแล้วโอ้ยใครทำมันเนี่ยโอ้ยบ้าเอ้ยจริงปะเนี่ย <laughs> กูอัดคลิปอยู่เพื่อนกูตายต่อหน้าเลยวะเนี่ยเอา แล้วคนกระทำนี่หายไปไหนแล้วเนี่ยเอา ใครทำเมื่อกี้มองไม่ทันเลยทีเดียวเชียว ไอ้บ้าเอ้ย <laughs> เอา Big Bear ตายแล้วน่ะ ไอ้เพื่อนแก๊งเขียวเอาปืนไปเนี่ยทำไมมึงไม่ยิงมันเลยเนี่ยเอา อะไรของพวกมึงเนี่ย นี่มึงโกรธอะไรพวกกูเนี่ยทำไมยิงจังโอ้มาอีกแล้วว่ะคันนี้ เอา Big Bear เพื่อนรักกูตายซะแล้วโถสงสัยต้องจัดงานศพให้เพื่อนซะแล้วนะครับ Big Bear ลาก่อนเพื่อนจัดงานศพให้หน่อยแล้วกัน นี่ ไปไปแก๊งเขียวถ้าไม่อยากตายก็หายไปนี่จัดงานศพให้กับเอาเดี๋ยว เอาไอ้นี่ <laughs> เฮ้ยไอ้นี่มีระเบิดติดไอ้นี่เสือกฟื้นนะครับแต่ไอ้นี่เสือกตายเอ้าอะไรกันวะเนี่ย เอ้าโดนเหยียบซ้ำอีกไม่น่าลุกขึ้นมานะครับอ่ะเอาให้แกอันนึง เพื่อนมันมีระเบิดอยู่ตรงนั้นนะเพื่อนเออทำไงดีกับไอ้พวกคนพวกนี้เนี่ยอ่ะ งั้นก็ลาโลกไปทั้งหมดเลยแล้วกันนะอะไรวะนั่น ลุงครับเอาเดี๋ยว เราทำอะไรกันนะพวกพวกเนี้ย หมอเช็คอยู่อ่ะหมอกำลังเช็คอยู่ กูไม่สนละ ไปแล้วครับโอ้โหเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้โห ยังไงหนุ่มไม่พูดอะไร เอาระเบิดไปกินไหมเอาระเบิดไปโอ้ไม่โดนว่ะ เอา Big Bear เพื่อนรักตายซะงั้นเชียวอะไรวะเนี่ยกูว่าจะพามึงออกไปเที่ยวอยู่นะเนี่ยโอ้โห ตดใส่หน้าเลยอะ เราอาจจะต้อง reset เพื่อที่จะให้ Big Bear กลับมานะครับอะไรวะเนี่ยคลิปนี้ มันเกิดขึ้น แบบงงๆนะอืมไปเดี๋ยวเราไปหา Big Bear ใหม่แล้วกันนะครับอะไรกันครับเนี่ย แล้วว่าขับมอเตอร์ไซค์ดีกว่าไหมอืมขับมอเตอร์ไซค์ดีกว่านะครับอืมไป <laughs> อะไรกันครับเนี่ยเฮลิคอปเตอร์เลยไหมมันจะเกินเลยไปนะครับ เอ็น อาร์ จี ห้าร้อยไป ไปครับไปหา Big Bear เพื่อนรักกันอีกครั้งหนึ่ง มันน่าจะอยู่แถวนี้นะ นี่ไงนี่ไงไปที่บ้านของมันนะครับ ไอ้พวกแก๊งม่วงนี่โดนเข้าให้อันนี้ไง Big Bear เพื่อนรัก แต่เราต้องมาตรงนี้ก่อนนะครับนี่ มาทักทายมันนะครับ แสดงว่า Big Bear มันจะยืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนี่ไงนี่ไงแก๊งม่วงเพื่อน เอามาดิแก๊งม่วงเนี่ย เอามาดิ นี่ Big Bear เอาแล้วว่ะโอ้โห Big Bear โหดว่ะนี่จัดไปหนึ่งเฮ้ยเอาเรื่องนะมึง มึงก็ไม่ธรรมดานะ Big Bear เพื่อนรักเอามึงจะวิ่งไปไหนวะ Big Bear ไอ้แบร์บิ๊ก Big Bear มึงวิ่งไปไหนเนี่ยโอ้ยมึง มึงถนัดวิ่งใช่ไหมไม่ถนัดเดิน ไปครับ ไปกับ Big Bear ไปไหนดี ผมไม่แน่ใจว่าเราทำอะไรได้กับ Big Bear นะครับแต่ว่ามันน่าจะโกรธไอ้คนนี้อยู่นะครับเอาดิเพื่อนยังไง เอ้า มันไม่ยิงเลยนี่แต่กลางแก๊งม่วงก่อนว่ามันวิ่งไปทางนั้นว่ะ นี่โดนเขาให้ตายไหมตายเลยว่ะ แต่ Big Bear มึงไม่ยิงว่ะเดี๋ยวนะ ลองหาแก๊งม่วงดูก่อนแก๊งอื่นนะ ตอนนี้ในแผนที่ของผมนะครับอ่ามันโดนยึดอาณาเขตไปหมดแล้ว <laughs> ก็คือไม่ได้ยึดคืนนะครับแก๊งเขียวอยู่ตรงนี้นะนี่อยู่ตรงมุมแค่นั้นเลยนะครับนอกนั้นก็ปล่อยแก๊งอื่นยึดไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวขับหาแก๊งอื่นก่อน ไม่มีเลยเหรอ อ้าว เฮ้ยนี่ไงแก๊งม่วงแก๊งม่วงอ่ะ Big Bear โชว์ step หน่อยสิ มึงไม่ยิงเขาเลยเหรอถ้าลงล่ะมึงจะยิงไหมโอ้โหมึงยิงว่ะกูดูทรงแล้ว กูต้องเปิดก่อนใช่ไหมเพื่อนมีเรื่องมันค่อยจัดโอ้ยนี่ไง Big Bear โดนตุ๋ย โอ้หลบหลบหลบไปดิจิตอล Big Bear เอามาหน่อยดิโอ้โหโหดว่ะโอ้โห แม่นจังวะ Big Bear มันรัก อืมทำดีวะเนี่ย แต่อยู่ในรถนี่มึงไม่ยิงนะเนี่ยอะไรของมึงเนี่ยป่ะ <laughs> ใครยิงปืนวะเมื่อกี้ เฮ้ยใครยิงวะไม่เห็นว่ะ ไม่เห็นผู้ยิง เดี๋ยวเราต้องไปเลี้ยงฉลอง Big Bear หน่อยแล้วกันนะ ผมไม่แน่ใจว่าเราพา Big Bear เข้าร้านนี้ได้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวลองดู ต้องเก็บอาวุธก่อน Big Bear เพื่อนถือ แบบนั้นเขาจะไม่ให้เข้าร้านกันนะเพื่อนเอ้ย อันนี้คืออะไรเนี่ยกด Tab เพื่อถ่ายรูปเหรอะ อะไรวะ ถ่ายรูปไม่ได้ได้เพื่อนได้ไหมเหรอ เนาะอะไรวะ <laughs> กูงงเลยเดียวเชียวอ่านเราถ่ายรูป Big Bear ได้ไหม ถ่ายได้อยู่นะแต่มันไม่กิ๊กท่าเลยนะนี่ เท่สุดของมึงแล้วใช่ไหมตรงนั้น อ่ะ เข้าร้านหน่อย Big Bear เข้าด้วยป่ะรอดูนะ เอา Big Bear ไม่เข้ามาว่ะ โธ่ว่าจะเลี้ยงเหล้ามึงซะหน่อย Big Bear <laughs> ไปไหนต่อเพื่อน ถ่ายเรื่องก็คือถ่ายกูคนเดียวใช่ไหม ป่ะ เดี๋ยวเราลองอีกสักที่หนึ่งนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มี ของอยู่ในแมปใช่ไหม เดี๋ยวเราลองเข้าไปในร้านยกน้ำหนักดูซิว่า Big Bear มันจะ เอ่อ มันจะเข้าไปด้วยไหมนะครับนี่ มันหันไปทางนั้นว่ะ เฮ้ย Big Bear ไม่เข้าอ่ะโอ้ยไม่มันเลยว่ะอะไรวะเนี่ย Big Bear มึงไม่เข้าร้านวะเนี่ยมีปัญหากับ <laughs> ของร้านมาเนี่ยว่ะ ไปจัดการพวกแก๊งม่วงดีกว่า Big Bear เพื่อนรักเอานี่ไงใครยิงมาวะเป็นสะเก็ดเลยโอ้นี่ไงโอ้เยอะว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ Big Bear มาดิเอามันวิ่งไปไหนวะ อ๋อมันถูกแก๊งของเราอยู่นะครับ Big Bear ตามมาเพื่อน วิ่งเร็วนี่ Big Bear ทันวะ นี่เอาดิเอาดิเอาดิ Big Bear เอามาหน่อยสิ มันตีกูอะ Big Bear เอ้ยเดี๋ยว Big Bear โดนยิงว่ะโอ้ Big Bear โหดอ่ะเดี๋ยว เฮ้ย <laughs> แบร์เพื่อนรักโดนยิงตายแล้วครับท่านโอ้โหมึงตายง่ายง่าย Big Bear โดนรถทับตายเลย อ่ะเดี๋ยวอะไรวะ โอ้ต้องเก็บปืนไว้เป็นที่ระลึกได้ปะเนี่ย <laughs> Big Bear เพื่อนรักเราตายแล้วอ่ะทุกคน โอ้โดนเหยียบจนแบนเลยนะตอนนี้ อ่ะมาดูดิว่าคุณหมอจะช่วยได้ปะเนี่ยคุณหมอครับเพื่อนผม เพื่อนผมไม่รอดอ่ะเดี๋ยวคุณหมอไม่สนเลยเหรอ คุณหมอเพื่อนผมอยู่ตรงนี้โตอะไรวะเนี่ย อันนี้ไงหมอมาแล้วมาแล้วมาแล้วยังไงหมอ หมอครับ ไอ้เหี้ยหมอ <laughs> มึงอย่าอย่าบอกนะว่ามึงจะไปเลย เอาหมอวิ่งกลับมาว่ะยังไงเนี่ย หมอวิ่งไปไหนวะ โอ้เพื่อนผมตายอยู่นี้หมอไม่สนเลยเหรอ หมอเพื่อนผมเนี่ย ไปลงนรกซะไอ้หมออะไรวะเนี่ยไม่ไม่ช่วยเพื่อนกูเลยเออ โอ้หมอเขาก็โดดออกมาวะนี่เรียบร้อย อะไรวะเนี่ยคลิปนี้ <laughs> ชาปนกิจเพื่อนก่อนใจเย็นครับ มาร่วมงานศพเพื่อนผมด้วย Big Bear ตาย เฮ้ยไอ้ Big Bear แม่งตายไวไวไวว่ะเอาคุณตำรวจไปไหนแล้วเมื่อกี้ อะไรกันครับเนี่ย Big Bear เพื่อนรักแต่สังเกตดูนะศพของ Big Bear แม่งไม่หายไปไหนเลยนะครับอะไรวะเนี่ย อ่ะผมว่าขออีกรอบนึงนะ Big Bear แม่งตายเร็วว่ะ <laughs> ผมยังไม่ได้พามันไปไหนแบตมันมันเลยนะครับอะไรวะเนี่ยอืม เดี๋ยวรอบต่อไปลองเครื่องบินดูเลยไหมมันมีเครื่องบินปะเนี่ย น่าจะมีนะนะแต่ไม่แน่ใจว่าจะออกมา ตรงหรือเปล่านี่ไงเฮลิคอปเตอร์ Hunter เลยไหมทุกคนโอ้มันใหญ่ไปว่ะ เอาคันเล็กๆคันเล็กๆคันเล็กๆเอาลำเล็กๆไหมพูดผิด ลำเล็กๆหน่อยเฮลิคอปเตอร์ Hunter อันนี้ล่ะโอ้โหนี่ก็ใหญ่ไปว่ะ SWAT เฮลิคอปเตอร์ ไม่แน่ใจว่าตัวไหนวะผมก็ไม่เก่งเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้ไหมอ๋อนี่ไงโอเค นั่งในสองคนด้วยป่ะ ไปรับ Big Bear เพื่อนรักอืม ไปแล้วทุกคนโอ้บังคับยากจังเลยเนี่ยมา นี่ป่ะ <laughs> ผมหวังว่า Big Bear มันจะมากับเรานะครับป่ะ Big Bear เพื่อนรัก นี่เอาล่ะลงจอดตรงนี้เลย ฮึบก็ให้ นี่ ไปรับเพื่อนก่อน Big Bear มาที่นี่ฮึบ มันไม่ตรงว่ะ กดตัว N กับตัว Y เหรอ N คืออะไรวะ อ๋อ N ก็คือคุยกับไอ้คนนี้ว่ะ ไม่เป็นไร มันจะขายยากันนะครับปล่อยมันไป ว่าเราไปขับรถเล่นดีกว่า Big Bear เพื่อนรัก Big Bear ขึ้นขึ้นเครื่องบินเพื่อน อ้าวใครวะน่ะ แก๊งฟ้าก็มาว่ะ ไป Big Bear เราโอ้โหโคตรมันว่ะจังหวะนี้ ไปโอ้โหพา Big Bear ไปไหนดีวะ พา Big Bear ไปเที่ยวทะเลไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> พา Big Bear ไปเที่ยวทะเลไหมเนี่ยโอ้ทำไมมั่วจังเลยเนี่ย เฮ้ยผม ผมอยากลองอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าสมมติว่ามันมีสามตัวละครใช่ไหมเราจะชวนแฟนเราไปเที่ยวกับ Big Bear ได้ป่าวะแบบสามคนอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ย วิงกิ้งหรือเปล่าไม่น่าใช่ <laughs> นี่อ่ะเดี๋ยวเราลองดู เฮ้ยโอ้ยรถในเกมนี่อ้าว Big Bear ยังไม่ตาย Big Bear มึงมาอยู่ในตรงนี้ก่อน กูกลัวมึงตายจังเลย อะยังไงวะ เอ้า อีเดนิสไม่อยู่อ่ะมันอยู่แต่ตอนดึกใช่ไหม อ่ะถ้ามันอยู่ตอนดึกครับเราอินดี้นะครับนี่เรามีโปรครับในการปรับเวลาแล้วก็ปรับเวลาให้เป็นตอนเย็นเนาะ ฮึบนี่ไงนี่ไงมืดแล้ว เกมเป็นอะไรวะแบบแบบ เออเดี๋ยวมาดูกันนะครับเออเดี๋ยว เรามาดูกันนะครับว่า Big Bear จะเข้าฉากกับเราหรือเปล่านะครับป่ะนี่ นี่ไงเฮ้ยเข้าฉากว่ะ เอาว่าไงครับมาดูที่ว่าตัวละครมันจะวิ่งไปพร้อมกันสามคนป่ะ วิ่งไหม เอ้ากูมากับสาวแล้วทิ้ง Big Bear เลยเหรอเนี่ยโอ้ยกูเป็นเพื่อนทรยศเปล่าวะ <laughs> นี่ไง ยังไงวะเนี่ยเดนิสมานี่ดิเดนิส อ่าเดนิสมึงไม่ตามกูเลย ยังไงวะ เดนิสยังงงๆอยู่เข้าบ้านเดนิสดูดิ เข้าได้ไหม เอ้าเข้าไม่ได้วะ ยังไงวะเนี่ย พา สาวขึ้นรถหน่อยฮะ Big Bear ก็ชะงักไปเลยวะทุกคนเลย นี่ไง เดี๋ยวเราลองอีกอย่างหนึ่งนะก็คือเรา มาขึ้นรถแล้วใช่ไหม เราก็ลองไปบ้านของ Big Bear ดูไหมเออลองดูนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวอีเดนิสมึง มึงโหดจัง นี่มา เดนิสมาหา Big Bear อ๋อไอ้ Big Bear มันไม่กลับมาว่ะมันอยู่ตรงนั้นเลยว่ะเฮ้ย เออว่ะมันอยู่ตรงนี้เลยว่ะอะไรวะ <laughs> จ้า สรุปแล้ว Big Bear มันจะไปกับเราแค่สองคนเท่านั้นนะครับและมันก็ตายง่ายมาก <laughs> อาสามาดิ้งดีกว่าได้มาแล้ว เดนิสไปดิ้งกันหน่อยไปดิ้งไปแดกกันหน่อยป่ะ นี่ดื่มซะหน่อยไหมเธอนี่ไงขนาดเดนิสยังเข้ามานะครับ เฮ้ย มันเอาเหล้าให้กันยังไงวะตรงนี้ผมไม่แน่ใจ เอาอีเจ๊ครับ นั่งก็ไม่ได้ด้วยอ๋อนี่ไงเจ๊กลับมาวะ เนี่ยก็เอาของให้อยู่นะครับเอ้า เราดื่มกับสาวไม่ได้เหรอ <laughs> ผมไม่แน่ใจ กดแท็บเพื่อคลิกมีอ่ะจุ๊บหน่อยละกันนะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ นี่ เดนิสปากกลับบ้านกันดีกว่าได้เวลาแล้วเออเดี๋ยวเดนิสอะไรวะเนี่ยหน้าร้านเลยเหรอโอ้ยเย็ดแก้อะไรวะเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ย โอ้ยเดนิสมึงหน้าร้านเลยเหรอเนี่ยโอ้ยกลับกูบอกว่ากลับบ้านก่อนหืม ปาก เทาเลยทีเดียวเชียว <laughs> บ้านมึงนี่มันวุ่นวายจริงๆนะครับเนี่ยดูดิ ทีนี้กูต้องพามึงกลับบ้านก่อนมึงนี่โหดจริงๆไอ้แก๊ง ไอ้แก๊งส้มเหรอไม่ใช่ นี่ไง Big Bear อยู่ตรงนี้ว่ะ เดนิสมากลับมาคืนก่อน อ้าวเดนิสมึงไม่กลับบ้านวะทีนี้เกมบั๊กไปเลยว่ะ ตำรวจเราโดนตำรวจจับว่ะ ยังไงเนี่ยอะไรของมึงมึงเนี่ย โอ้ยกูจะบ้าตาย ป่ะ หนีนิดนึงหนีนิดนึงเอ้ยเดี๋ยวตำรวจจะจับ ขึ้นมาแล้วขึ้นมา ตำรวจไม่ไม่เปิดประตูด้วยประเด็น ไปแล้วกู ทีนี้บอกจะพากูไปไหนกูก็ไม่รู้เหมือนกัน เราพาเดนิสไปถ่วงน้ำไหม <laughs> อ่ะ มีคนถามมานะครับก็คือ มันมี เหตุการณ์ที่ว่าเราอาจจะเผลอไปฆ่าเดนิสเนาะ หรือว่าฆ่าแฟนของเราคนไหนก็ได้นะครับถ้าเราฆ่าไปแล้วน่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นใช่ปะ เหตุผลเอ่อที่เราฆ่าเราอาจจะเผลอไปนะครับแต่ประเด็นก็คือถ้าเราฆ่าแล้วเธอจะหายไปเลยนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ เฮ้ยผมอยากลองดูอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่ก็คือ นะสรุปเลยก็คือถ้าเราฆ่าแฟนของเราหรือว่าเผลอทำให้เราเธอตายนะครับเธอก็จะหายไปเลยนะเราจะทำอะไรต่อไม่ได้เลยนะครับนี่เราขึ้นมาด้านบนแล้วใช่ปะเดี๋ยวผมจะลองโดดออกไปดูนะครับมาดูที่ว่าไอ้เดนิสมันจะทำยังไง ไปแล้วเดนิสเอาเดนิส เอ้ยเดนิส <laughs> เดนิสรอดปะเนี่ยเธอ เฮ้ยเดนิสยังรอดอยู่อ่ะเหมือนมันว่ายน้ำอยู่นะ นี่ไงนี่ไง โอ้เดนิสว่ายมาหาฉันหน่อย ตกลงนี่มันคลิป Big Bear หรือคลิปเดนิสวะเนี่ยโอ้ Big Bear เดนิส เดนิสรอดวะแม่งฉลาดว่ะ เฮ้ยแต่มันกระโดดออกมาเลยว่ะอีเดนิสน่ะ เฮ้ยแต่เรือเฮ้ยแต่ไม่ใช่เดี๋ยวแต่ ให้นั่นเราเราจมน้ำไปเลยนะครับโอเคทุกคนไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจบคลิปกันตรงนี้เลยนะครับอะไรก็ไม่รู้เนี่ยคลิปนี้ <laughs> อ่ะจบคลิปกันเดนิสนะครับนี่เธอกำลังถามนะครับเธออยากไป dancing เหรอจะมาเต้นกลางน้ำเหรอเนี่ย <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรต้องรอติดตามชมกันด้วยนะครับอนาคตเดี๋ยวจะมี mod ของเกม จี ที เอ ห้า มาด้วยนะครับนี่รอติดตามกันชมด้วยนะครับ